ตระกูลหยุนเป็นกลางต่อทุกอำนาจ และถูกเคารพเพราะแบบนั้นเป็นเวลาพันปี และนี่ยังเป็นถึงหนึ่งในสี่เสาหลักที่มีอำนาจอีกด้วย ข้าไม่เข้าใจเลยว่าใครมันกล้าลงมือในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้
ร่างกายของเขาถูกทำลายอย่างหนักก่อนที่เขาจะสิ้นใจ แต่บริเวณรอบๆไม่ยังจะมีอะไรเสียหายเลย ชัดเจนว่าเขาถูกสังหารที่อื่น แล้วถูกนำศพมาไว้ที่นี่ และดวงตาของเขาก็ถูกควักออกไป เป็นไปได้ว่าสาเหตุที่เขาถูกสังหารก็เพราะดวงตาที่สามารถมองดูฟ้าดินได้
ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ป่านนี้ตระกูลหยุนคงถูกสังหารเพื่อชิงดวงตาไปนานแล้ว ทำไมพวกมันเพิ่งจะมาลงมือตอนนี้ล่ะ ข้าเกรงว่าหยุนซวนจีน่าจะถูกสังหารเพราะเหตุผลอื่น แต่ยังไงเรื่องที่ถูกควักลูกตาไปมันก็คือเรื่องจริง ยังไงเราก็ต้องมาสืบดูกัน ในวันนั้นข้าเองก็รู้สึกแปลกใจในน้ำเสียงของตาแก่นี่เล็กน้อย ในวันที่ตาแก่ฝากหลานสาวไว้กับข้า มันเหมือนกับว่าตาแก่นี่กำลังล่ำลาสั่งเสียกับหลานซะมากกว่า หรือว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องมีจุดจบแบบนี้ พวกเจ้าล้วนแล้วแต่เป็นยอดนักรบ คงมีประสบการณ์ด้านนี้มาก พวกเจ้ารู้อะไรบ้างไหม ใครกันที่สังหารปู่ของซวงเอ๋อ ตอนนี้เมืองหลวงเต็มไปด้วยเหล่านักรบมังกรอยู่มากมาย คงไม่มีใครรู้หรอกว่านี่เป็นฝีมือใคร แต่ตอนนี้หยุนซวนจีมอบซวงเอ๋อมาให้ข้าดูแล ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วล่ะ เขาน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าจุดจบชีวิตของเขากำลังจะมาถึง เขาจึงฝากหลานสาวไว้กับข้า ทั้งหมดนี่เป็นความผิดของข้า ข้าคิดว่าท่านปู่รู้ชะตาทุกอย่างอยู่แล้ว ข้าไม่เคยมองโชคชะตาของท่านปู่เลย ถ้าข้า ถ้าข้าสังเกตให้ดีก่อนหน้านี้ล่ะก็ เจ้าไม่ต้องโทษตัวเองไป ปู่ของเจ้าคงรู้อยู่แล้ว และคงตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ การสละชีวิตเพื่อความชอบธรรมอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านมหาปุโรหิตยอมสละชีวิตของท่าน และเพื่อความชอบธรรม ข้าขอเคารพมันจากใจจริง เช่นนั้น ข้าจะขอรักษาสัญญาที่ให้ไว้ ข้าจะขอดูแลซวงเอ๋อรวมไปถึงตระกูลหยุนทั้งตระกูลด้วย เจ้าคิดว่าอย่างไงล่ะ ข้ายินดีแน่นอน ข้าขอโทษนะพ่อบ้านจัว ที่ข้ามองท่านเป็นตัวร้ายมาตลอด ทั้งๆที่จริงแล้วท่านก็เป็นคนดี ข้าขอบคุณจากใจจริงๆ <laughs> เจ้าเป็นคนแรกเลยนะเนี่ย ที่บอกข้าเป็นคนดี ตอนนี้ที่เมืองหลวงคงจะวุ่นวายมาก เมื่อตระกูลหยุนไร้ซึ่งผู้นำ มีแนวโน้มว่าตระกูลหยุนจะถูกลุมทิ้งจากกลุ่มอำนาจต่างๆ ดังนั้นข้าแนะนำให้ย้ายคนของตระกูลหยุนทั้งหมดไปยังหุบเขาเฮยเฝิงของตระกูลลั่ว ที่นั่นจะมีพวกเราคอยดูแลพวกเจ้าได้ เจ้าคิดว่าไง แน่นอนว่าแบบนั้นดีที่สุดแล้ว แต่การจะให้ตระกูลหยุนย้ายมาที่ตระกูลเรา เราต้องได้รับความเห็นความชอบจากองค์จักรพรรดิก่อน ไม่ต้องห่วง เจ้าลืมไปแล้วเหรอว่าข้าเป็นใคร ผู้อาวุโสหลี่เอาเสื้อคลุมนี้ไป จากนั้นพาทุกคนในตระกูลหยุนอพยพไปยังหุบเขาเฮยเฝิงให้โดยเร็วที่สุด หลังจากออกจากเมืองหลวงไปแล้ว ให้คนมารายงานทุกอย่างที่นี่ด้วย รับทราบ หืม นี่พ่อบ้านจัว กลายเป็นคนใจบุญตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่ไม่เหมือนเจ้าเลยนะ หรือเจ้าแอบชอบแม่นางนี้กัน รีบไปได้แล้ว ข้าไม่ได้หน้าหม้อแบบนั้น <sighs> ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ไป คนของตระกูลหยุนทุกรุ่นนั้นสามารถมองเห็นโชคชะตาได้ ตอนนี้เมื่อพวกเขาอับจนหนทางแล้ว เราก็ช่วยพวกเขาไปก่อน ในอนาคตพวกเขาจะเป็นประโยชน์ให้เราได้แน่ แค่นี้เจ้าคิดไม่ได้หรือไง <laughs> อ๋อ สมแล้วที่เป็นพ่อบ้านจัว นี่คงเป็นแผนระยะยาวที่ใช้พวกนี้ไปเรื่อยๆสินะ ใจเย็น ตอนนี้พวกเขายืนอยู่ข้างหลังพวกเราอยู่ อย่าเผยพิรุธไปล่ะ ถ้าพวกเขารู้ว่าทุกอย่างมีเบื้องหลังอยู่ พวกเขาคงได้หัวเสียหนักกันแน่ๆ <laughs> งั้นพ่อบ้านจั่วเจ้าก็รู้อยู่แล้วสินะว่านี่เป็นฝีมือใคร อย่าได้พูดดังไป เงียบๆไว้ เรื่องนี้มันอีกยาว
อะไรนะมหาปุโรหิตตายแล้วอย่างงั้นเลย เขาเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเราในการปกครองอาณาจักรนี้มาโดยตลอด เป็นไปได้ยังไงกัน นี่เจ้าจากข้าไปแล้วจริงๆเลย แล้วอนาคตใครจะคอยแนะนำทางให้กับราชวงศ์ต่อกัน
ฝ่าบาท เรื่องมหาปุโรหิตนับว่าส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของอาณาจักรยิ่งนัก และสำคัญที่ว่าเราต้องหาตัวที่จัดการเรื่องนี้มาลงโทษ เพื่อให้ราชวงศ์มั่นคงสืบต่อไป ถูกอย่างที่ท่านผู้จอมพลตูกูพูดแล้ว ฝ่าบาท ตอนนี้เป็นเวลาที่สำคัญที่สุดคือการสืบหาคนที่ทำการผิด หนึ่งในสี่เสาหลักคนสำคัญของราชสำนัก ถูกสังหารในตำหนักเมืองหลวง มันเป็นความอัปยศของอาณาจักรอย่างมาก เช่นนั้นเราควรตั้งหน่วยสืบสวนอย่างละเอียดพะยะค่ะ
ใช่ ที่ผ่านมาเราก็อดทนกับไอ้พวกโจรนอกรีตพวกนี้มาโดยตลอด แต่คราวนี้พวกมันถึงกล้ากับการลงมือคนที่สำคัญของราชสำนัก ช่างสารเลวจริงๆ ตูกูช่างเทียนฟ้าคำสั่ง ปิดประตูเมืองหลวง ห้ามคนในออก คนนอกห้ามเข้าเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นพวกแปดตระกูลจูกัดช้างเฝิง และคนของตระกูลหยุนที่เหลืออยู่ก็ด้วย สอบสวนพวกมันให้หมด
พะยะค่ะ โอ้ เริ่มเอิกกระเลิกกันแล้ว ดูท่าจะเริ่มวุ่นวายกันแล้วสินะ ไม่วุ่นวายนะสิแปลก ข้าเองก็หาโอกาสนี้มาโดยตลอด แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว เพราะในที่สุดที่นี่จะโกลาหลวุ่นวายไม่สงบอีกต่อไป